สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามรับชมกันต่อครับ กับทีมงานส.จริตรัมย์ คลิปนี้ย้ายบ่อแล้วครับมาลงบ่อใหม่ ที่บ้านลูกฟาน กระสังบุรีรัมย์ ก็น่าจะเป็นการขุดสระ ตอนนี้กำลังทำทางลงให้กับ รถหกล้อครับ ขุดสระในสวน รถขุดโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ นี่ครับปักหลักไว้แล้วครับ หลักขาวๆนู่นแหละ แล้วก็ นี่อีกหนึ่งหลักขาวๆสระก็น่าอยู่อยู่ประมาณ จุดนี้แหละครับ ตอนนี้เสียโนะกำลัง พิจารณาดู ทางลงก่อน ในส่วนของ รถบรรทุกครับ หกล้อ ก็มาจอดรออยู่ฝั่งนี้อยู่ สังเกตว่าหน้าดินที่ขุดมานั้นค่อนข้างที่จะ ชุ่มๆครับ ชุ่มๆไปหาเปียกเลยล่ะ เดี๋ยวรอดูครับจังหวะใส่ดินออกมาเที่ยวแรกจะเป็นยังไง เสียนุจะเป็นคนให้คำตอบครับ เข้าไปแล้วครับ สระนั้นจะอยู่จากเสาธงนะครับขยับไปหารั้วฝั่งนู้นครับ ลงมาแล้วครับเสียนุ โอ้หลุมเยอะเหลือเกินครับ ดูจาก อาการโยกของหกล้อ เริ่มเปิดตั้งแต่มุมนู้นแล้วครับ ลุยกันแล้วครับ ไล่บี้ตูดกันมา เที่ยวแรกครับเป็นทางด้านของเสียนุ ดินขุดสระก็จะเปียกๆหน่อยครับ ลึกๆไปอาจจะมีน้ำออกกันด้วย รอชมกันยาวๆครับ ทีมงานสอจดิตลำ ปล่อยตัวคันแรก ฝั่งโน้นติดขากระจกเลี้ยวไม่ได้ ต่อไปเป็นเจ้าตุ่มตามครับ ไปแล้วเที่ยวแรก เที่ยวแรกไปแล้วครับ เที่ยวสองสามสี่ เสียแม็กเอาข้าวเดินแจก งานนี้วิ่งไกลครับ กินบนรถเลย หาเวลากินเองนะครับ เอาในถุงไม่ได้บ่
ไม่ได้
อยากถือถุงอ่า
ถุงก็ร้อนตัวเนาะ
ฮะ
ร้อนแล้ว
เออเอาเองเอาไปแจก นี่ครับคนส่งข้าวครับเจ๊เยาครับ มีวางคันคูด้วย นะครับมีวางคันคูไปด้วย รู้สึกจะวิ่งสะดวกสบายแล้วครับ เที่ยวแรกๆ แต่นานๆไปก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าดินข้างล่างนั้นค่อนข้างชุ่มเลย ดูจากความอุดมสมบูรณ์ สีเขียวขจีเลยครับ ในทุ่งหญ้าทุ่งนาแห่งนี้ โอ้โห มีเสียงแต่มาด้วย จะตูมตาม ปล่อยตัวออกไปครับ เสียนิก ฮีโน่เมกา สีเหลืองอลามครับ เจ้ายอดอัศวินจอดรอ ส่วนเสี่ยวิน นะครับเจ้าฮีโน่หน้ายักษ์นั้น ยางรั่วครับขณะย้ายมานี่ยางรั่วต้องวิ่งไปปะยาง ตอนนี้ยังไม่มาเลย ปล่อยตัวครับ ต่อไปจะเป็นเจ้ายอดอัศวิน คนขับเสี่ยมอสสุดหล่อ ระยะทางที่วิ่งก็ สี่ห้า โลได้ครับ ประมาณ สี่โล หรือว่าห้าโลเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ วิ่งเข้ากระสัง ปล่อยตัวครับ ไปแบบนิ่มๆ ชุดแรกสี่คัน นะครับก็รอชุดต่อไปแล้วครับ เพราะว่าวิ่งไกลเหลือเกิน ครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะมาแต่ละเที่ยว ทางนั้นก็วิ่งไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็ กินข้าวรอไปครับ หลังจากได้รับข้าวกล่องไปคนละกล่องละกล่อง เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ